เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ บนโต๊ะเครื่องสำอางเราที่ยาวเหยียดนี้นะคะ เราจะเลือกตัวไหนขึ้นมาก่อนบนใบหน้าของเรานะคะ ตัวแรกคือการ cleanser คือการนำล้างออกไปสิ่งสกปรกนะคะ เมคอัพทุกอย่างล้างออกไป cleanser คุณหมอแบ่งหลักๆเป็น 3 อย่างละกันนะคะ คือ cleanser นะคะ 2 คือตัวปรับสภาพผิวหรือโทนเนอร์นะคะ สุดท้ายคืออะไรที่เราอยากจะโบ๊ะเข้าไปนะคะ ให้ความชุ่มชื้นต่างๆนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรืออะไรก็ตามนะคะ หลักเขาจะแตกต่างกัน เราเริ่มต้นด้วยตัวแรก cleanser ที่ดีคือตัวที่สามารถรักษาให้ pH ของเราเนี่ยอยู่ในสมดุลนะคะ pH ของผิวหรือความเป็นกรดด่างเนี่ยน้อยกว่า 5.5 ได้จะยิ่งดีนะคะ แล้วถ้าส่วนผสมของเขาเนี่ยเป็น oil in water นะคะ แปลว่าเป็นน้ำมันในน้ำ ความกลมกลืนจะดีมากยิ่งขึ้น ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะ และความ active ของเขาที่จะทำให้ pH น้อยกว่า 5.5 รายงานว่าดีกว่านะคะ water in oil นะคะสำหรับ cleanser คือ 1 ต้องทำให้ pH ของเราเป็นยังไงคะ น้อยกว่า 5.5 นะคะ pH ของผิวเรานะคะ อยู่ในรูปแบบของ oil in water และที่สำคัญคือไม่ทำร้ายไมโครไบโอมค่ะ ยังคงสภาพของไมโครไบโอมของเราไว้นะคะ คือสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ มีความหลากหลายนะคะ ส่วนของโทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์เนี่ยเป็นตัวหลังๆนะคะ ที่ทางในส่วนของแวดวงของหมอผิวหนังเองนะคะ เราก็เพิ่งจะมาพูดถึงกันมากขึ้นนะคะ คือการปรับสมดุลของใบหน้าอีกหนึ่งที โดยมากแล้วเนี่ยโทนเนอร์ดั้งเดิมสมัยก่อนเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ใส่ตัว active อะไรมากมาย แต่ณปัจจุบันโทนเนอร์ที่ดีควรที่จะมีตัว active ที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นผิวนะคะ antioxidant คือต้านอนุมูลอิสระให้ผิวด้วยนะคะ ลดการอักเสบและที่สำคัญนะคะ ถ้าเขาสามารถป้องกันไม่ให้เกิด biofilm ได้จะดีมากนะคะ สุดท้ายเลยคืออะไรที่เราอยากใส่เข้าไปในหน้าเราก็คือจุลินทรีย์ตัวดีนั่นเองนะคะ คือในกลุ่มของพวกเซรั่มซึ่งสามารถใส่ทั้งพรีไบโอติกเข้าไปได้ด้วยนะคะ รวมถึงโปรไบโอติกตัวที่เรามักจะได้ยินเสมอนะคะ ก็คือแลคโตบาซิลัสนะคะ เรามาดูกันว่ารายละเอียดของ 3 ตัวนี้นะคะ cleanser นะคะ คืออย่างนี้ที่คุณหมอบอกไปเลยนะคะว่า pH น้อยกว่า 5.5 ได้จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าสกินแคร์ของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแม้กระทั่งแชมพูหรือว่าสบู่นะคะ pH ที่มีอยู่ข้างในผลิตภัณฑ์นั้นนะ8-9 เวลาเราทาลงไปแล้วเนี่ย pH เราจะ 8-9 ไปประมาณต้อง 6 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นสมดุลจุลินทรีย์ไม่ชอบนะคะ จุลินทรีย์ตัวดีจะหายไปตัวร้ายจะขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้า cleanser รักษา pH ให้เราได้น้อยกว่า 5.5 จะทำให้ไมโครไบโอมตัวดีนั้นมีมากยิ่งขึ้นนะคะ รูปแบบพูดไปแล้วว่าเป็น oil in water ไม่ทำร้ายไมโครไบโอมผิวนะคะ อันนี้เป็นการ analyze นะคะ หรือว่าการวิเคราะห์ทางจีนนะคะว่าเห็นไหมคะ มี 16R นะคะ RNA sequencing มาให้เราดูด้วยว่าถ้านะคะผลิตภัณฑ์นั้นต้องผ่านการลำดับ sequencing นี้ออกมานะคะ เพื่อวิเคราะห์ทาง genetic ว่า ยังคงความหลากหลายของจุลินทรีย์ได้ นั่นก็แปลว่าไม่ทำร้ายไมโครไบโอมของผิวเรานะคะ ยังมีความหลากหลายได้อยู่ ถ้ามีแบบนี้นะคะ ก็ถือเป็นข้อดีนะคะของเจ้า cleanser ค่ะ ถัดมาเลยเป็นเรื่องของโทนเนอร์นะคะ ที่บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยใส่อะไรเพิ่มให้เขาหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น antioxidant ลดการอักเสบนะคะ แต่ทุกอย่างนะคะต้องผ่านการวิเคราะห์ให้ดี เช่น การอักเสบของคุณหมอผิวหนังเองคืออะไรฮะ IL-6 นะคะ คือการอักเสบนะคะ คือ interleukin 6 นะคะ การวิเคราะห์คือดูว่าเขาจะทำให้เกิดการอักเสบ คือไอ้เจ้า IL-6 เนี่ยน้อยลงหรือเปล่าหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์โทนเนอร์จะมีเยอะมากนะคะ รวมถึงอีกหนึ่งในนั้นที่เรานำมาใช้คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก ใครเคยเห็นคนที่ชอบทานอาหารสุขภาพที่เป็น chia seed นะคะ chia seed นะคะ ซึ่งไอ้เจ้า chia seed เนี่ยเวลาที่เราใส่ลงไปข้างในน้ำเนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาพองมากเลยนะคะ สิ่งนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า mucopolysaccharide นะคะ คือตัวสำคัญที่เทียบอีกหนึ่งอย่างคือคำนี้ทุกคนน่าจะง่ายกว่า คือ hyaluronic acid นะคะ ถ้ามีส่วนผสมของเจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็นำมาช่วยจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ รวมถึงสิ่งที่เห็นใน paragraph คือทุกอย่างต้องผ่านการทดลองนะคะและความปลอดภัยในการใช้รวมถึง interleukin 6 คือการอักเสบลดลงนะคะ transepidermal water loss คือสูญเสียน้ำน้อยลงนะคะ รวมถึงการดู antioxidant อยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ค่า ORAC นะคะ คือดูว่าสามารถปกป้องผิวได้จากการที่เราลดอนุมูลอิสระได้หรือเปล่า รวมถึงถ้าให้ดีณ ปัจจุบันนี้นะคะ ช่วย inhibit นะคะ ยับยั้ง PM 2.5 ให้ได้ด้วยขวามือล่างสุดได้ก็จะดีนะคะ เป็นโทนเนอร์ที่สามารถ mix นะคะในการช่วยหลาย ๆ อย่างและสุดท้ายค่ะ จะต้อง ป้องกันไม่ให้เกิด biofilm นะคะ หรือแบคทีเรียตัวร้ายที่เกาะตัวได้จะดีมากนะคะ ส่วนเจ้าตัวเซรั่มนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญที่สาวๆชอบมากเลยนะคะ ในการให้ความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้เราสามารถใส่ทั้ง pre แล้วก็โปรไบโอติกได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน pre คือในส่วนของตัวที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ เขาคือ gluco oligosaccharide นะคะ fructo oligosaccharide เอาง่ายๆแล้วกันคือ GOS กับ FOS นะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เราสามารถสกัดมาได้จากสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น corn นะคะ หรือว่าข้าวโพดที่เราสกัดออกมาโดยใช้น้ำตาลมอลโตสนะคะ หรือแซคคาโรสนะคะ ที่มาจากบีทรูทก็ได้นะคะ อันนี้คือ GOS นะคะ แต่กรรมวิธีจะต้องเป็น enzymatic หรือการผ่านการนำสกัดออกมาโดยเอนไซม์นะคะ ก็จะทำให้คุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นดีมากยิ่งขึ้น ส่วนโปรไบโอติกนะคะแลคโตบาซิลัสตระกูลแรกนะคะ casei นะคะ สิ่งที่เขาช่วยในเรื่องของ acne นะคะ ความมันของใบหน้านะคะ ส่วนแลคโตบาซิลัสอะซิโดฟิลุสนะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ผิวแห้งต่างๆ ให้ชุ่มชื้นขึ้น อันนี้เป็น report ที่รายงานมาเลยนะคะใน paper และจุลินทรีย์เหล่านั้นจะต้องเป็นอยู่ในรูปที่ไม่เจริญเติบโตแบบทำร้ายเรานะ ต้อง inactive นะคะ เพราะฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นได้ถ้าตามงานวิจัยเลยนะคะ ความชุ่มชื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะช่วยทำให้ริ้วรอยต่างๆ ที่ดูลึกนั้นตื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรเลือกไม่ว่าจะเป็น cleanser นะคะโทนเนอร์หรือเซรั่มนะคะ งานวิจัยสำคัญนะคะ ที่จะออกมาเพื่อให้เรารู้ว่า แบคทีเรียนั้นนะคะ หรือจุลินทรีย์ตัวดีนั้นนะคะ inactive แบบไม่ก่อโรค แต่สามารถคงประสิทธิภาพให้เห็นได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความชุ่มชื้น ลดการอักเสบนะคะ หรือไม่ทำลายไมโครไบโอมของผิวเรานะคะ แล้วก็ยับยั้งในการสร้างไบโอฟิล์มอาณาจักรแบคทีเรียตัวร้ายด้วยยิ่งดีนะคะ ถ้าเราจะกินนะคะ กินอะไรบ้างที่จะสามารถเพิ่ม FOS GOS ได้นะคะ คือผักผลไม้นั่นเองนะคะ ซึ่งมี pH ประมาณ 8-9 นะคะ ผักผลไม้ทานได้หมดเป็นตัวตั้งต้นของอาหารจุลินทรีย์ตัวดีค่ะ จุลินทรีย์ตัวดีนะคะ ถ้าเราจะเติมเองแบบไม่ใช่เครื่องสำอางนะคะ เติมได้จากไหนคืออาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิมจินัตโตะนะคะ เทมเป้มิโซะนะคะ จริงๆแล้วทานเนี่ยให้ยก1กำมือของเราขึ้นมานะคะว่าเราจะทานมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใน1กำมือของเราเนี่ยนะคะ ให้เทียบเป็นกิมจิเล็กๆ1 portion นะคะ หรือ1ถ้วยเล็กนะคะ มิโซะ1ถ้วยเล็กนะคะ หรือว่านัตโตะอันนี้จะเป็นอาหารในกลุ่มตระกูลเกาหลีนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ในของไทยก็จะเป็นในประเภท ผักดองที่ดีนะคะ อันนี้ก็จะทานได้นะคะ จะมีประมาณ 10,000 ล้านตัวต่อวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะ อย่างต่ำต้องได้ 10,000 ล้านตัวต่อวันนะคะ เน้นพืชจะมีจุลินทรีย์ตัวดีเยอะนะคะ อาหารที่เป็นชีสนะคะ เนยนมต่างๆนะคะ จะยิ่งมีจุลินทรีย์ตัวดีน้อยนะคะ ไขมันดีอะโวคาโด olive oil ค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องทาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ซ้ายมือนะคะ คือสิ่งที่เราต้องทานเพื่อให้ได้จุลินทรีย์ตัวดีนะคะ ไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องคือการนอนดึกไม่ดีค่ะ สูบบุหรี่จุลินทรีย์ตัวร้ายเยอะค่ะ แอลกอฮอล์ก็ยิ่งทำให้ pH รวมถึงเซลล์ในร่างกายมันเป็นกรดเยอะจุลินทรีย์ตัวร้ายก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งพรีทั้งโปรทั้งซินไบโอติกนะคะล้วนสำคัญทั้งหมดมีอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีแล้วทานพืชผักเยอะๆเติมจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะสุดท้าย โปรไบโอติกนะคะมันจะมีชื่ออะไรบ้างนะคะในกลุ่ม2ตัวหลักๆคือ Lactobacillus นะคะแล้วก็ Bifidobacterium นะคะอันนี้เอามาให้ดูว่าเราต้องทานอย่างหลากหลายนะคะแล้วก็ 10,000 ล้านตัวต่อวันนะคะอาหารนี้อย่าลืมทานพรีไบโอติกนะคะซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีด้วย บล็อกแรกด้านซ้ายมือเขียวๆนะคะ คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ทั่วไปต้องการนะคะ คือ ชนิดของเชื้อเนี่ยเขาจะมีชื่อแรกนะคะ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นตระกูลเป็นเหมือนนามสกุลของเรานะคะ ตัวถัดมาตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อของเรานี่เอง แต่อันสุดท้ายขวามือถ้าเราสามารถระบุได้ละเอียดเข้าไปอีกนะคะ ถึงชื่อเล่นนะคะ สายพันธุ์ของจุลินทรีย์ด้วยเนี่ยจะยิ่งดี สิ่งที่ดีคืออะไรนะคะ อันแรกนะคะ Bifidobacterium lactis HN019 คือช่วยในเรื่องของ NK cell เพชฌฆาตฆ่ามะเร็งและเพชฌฆาตฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ รวมถึง Lactobacillus acidophilus นะคะ NCFM นะคะ ช่วยลดความเจ็บปวดในลำไส้ เพราะว่าเขามี opioid receptor หรือตัวรับความเจ็บปวดนะคะที่ลำไส้นะคะ ลดในเรื่องของคนที่มีความบิดของลำไส้นะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลและชื่อเล่นของเขานะคะ Lactobacillus นะคะ นามสกุลนะคะ ชื่อของเขาคือ Acidophilus นะคะ ชื่อเล่นคือ LA14 นะคะ ความละเอียดตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการยับยั้งแบคทีเรียตัวร้ายนะคะ รวมถึงตัว Bifidobacterium lactis BL04 นะคะ คือตัวที่จะช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ในคนที่มีอาการเรื่องภูมิแพ้เป็นหายหายนะคะ เป็นหวัดคัดจมูกเจออะไรก็ผื่นขึ้นนะคะ ตัวนี้มี report หรือว่ารายงานว่าช่วยลดในอาการตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายคือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสมดุลอารมณ์และความเครียดของเรานะคะ แบคทีเรียที่ชื่อ Lactobacillus paracasei LPC 37 นะคะ เขาสามารถช่วยในการส่งเสริมอารมณ์ความสุขความเครียดของเราให้ไปในทางที่ดีได้ด้วยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราพูดถึงทางด้านซ้าย คือกลุ่มในเรื่องของแบคทีเรียตัวดีที่เราระบุสายพันธุ์ลงไปให้ชัดเจนเลยว่า เขาจะสามารถช่วยระบบสมดุลในร่างกายของเราอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกัน อารมณ์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการติดเชื้อต่างๆนะคะ เราควรที่จะสร้างสมดุลที่ดีแบบด้านซ้ายมือนี้ล่ะค่ะ ให้กับลำไส้และผิวของเรา ส่วนด้านขวามือ specific หรือระบุเข้าไปอีกว่า แล้วถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ สายพันธุ์ไหนที่สามารถช่วยเขาได้เยอะมากขึ้นนะคะ ก็มาเลยนะคะ Lactobacillus rhamnosus SN001 ซึ่งเป็นตัวที่พบมากที่สุดในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ เพราะเขาสามารถทำให้ IgA จากน้ำนมแม่ หรือภูมิคุ้มกันจากน้ำนมแม่ส่งผ่านต่อสู่ลูกได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่สำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ รวมถึง Lactobacillus acidophilus LA14 ที่ยับยั้งแบคทีเรียตัวร้ายนะคะ และอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ คือสมดุลความเจ็บปวดของลำไส้ ใครที่มีอาการโครกคลากลำไส้ลมแน่นท้องดันขึ้นบ่อยรู้สึกปวดเหลือเกิน เหมือนไปถ่ายแล้วก็จะดีขึ้นนะ แต่ทำไมมันปวดอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต้องระวังไว้ด้วย แล้วก็ส่วนที่จะสามารถช่วย support ตรงนี้ได้มากขึ้นคือสายพันธุ์นะคะ ที่เขาชื่อ Lactobacillus acidophilus NCFM นะคะ เนื่องจากว่า เจ้าสายพันธุ์นี้มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เพราะฉะนั้นชื่อเล่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นเลขๆนะคะ แต่ต้นตระกูลเขาเนี่ยคือข้างหน้าสุดนามสกุลนะคะ ชื่อธรรมดาคือตรงกลาง อันสุดท้ายคือ nickname นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของแบคทีเรียคร่าวๆนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้ว cleanser ที่เราควรเลือกคืออ่อนโยนและเป็นมิตรกับไมโครไบโอมของเราด้วยนะคะ pH อย่าลืมให้น้อยกว่า 5.5 นะคะ โทนเนอร์ถ้าสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวได้จะยิ่งดีนะคะ อย่าให้เกิด biofilm ตัวร้ายเกิดขึ้นได้ก็จะดีมากนะคะ สุดท้ายเซรั่มคือ ให้อาหารกับผิว แปลว่าให้ไมโครไบโอมอยู่ในสภาวะที่ดี ให้พรีไบโอติกนะคะ คืออาหารของจุลินทรีย์ตัวดีกับผิวด้วยนะคะ แล้วก็ให้ตัวดีเข้าไปเลยนะคะ เพื่อช่วยให้ผิวเราแข็งแรงลดการอักเสบมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนึกถึงและดูแลจุลินทรีย์สิ่งเล็กๆที่อยู่ในร่างกายของเราที่ทำให้เราฉลาดที่สุดนะคะ รวมถึงการดูแลแม้กระทั่งจุลินทรีย์ที่ผิวของเรา ที่จะทำให้ผิวของเราสุขภาพดีมากที่สุดนะคะ รวมถึงการออกกำลังกาย อาหาร อารมณ์ที่ดีนะคะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของบุหรี่นะคะ แอลกอฮอล์ที่จะทำให้จุลินทรีย์ตัวร้ายเยอะมากขึ้น แล้วก็ทำให้เส้นชีวิตหรือเส้นเทโลเมียร์ของเราหดสั้นลงนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีเลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องและเหมาะสมเพื่อคุมโปรไบโอติกให้อยู่กับเราแบบคุณภาพ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ